ค่ะในบทนี้นะคะจะเป็นคุณสมบัติของการสร้างคลาสนะคะ โดยการที่ เวลาที่ Python เนี่ย ทำการสร้างคลาสนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำการสร้าง attribute ของคลาสให้อัตโนมัติ เพื่อบอกคุณสมบัติต่างๆของคลาสที่สร้างขึ้น โดยสามารถเรียกดูคุณสมบัติต่างๆ ได้ด้วยฟังก์ชัน built-in นะคะ ซึ่งฟังก์ชัน built-in ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือฟังก์ชัน dict ฟังก์ชัน doc ฟังก์ชัน name ฟังก์ชัน module แล้วก็ฟังก์ชัน base นะคะ ฟังก์ชัน dict นะคะก็คือ dictionary นะคะก็ใช้สำหรับเก็บ namespace ของคลาสนะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน doc ก็คือแบบย่อมาจาก document นะคะ ก็ เก็บคำอธิบายของคลาสนะคะ ฟังก์ชัน name เก็บชื่อของคลาส ฟังก์ชัน module นะคะ เก็บโมดูลต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชัน base นะคะ เก็บตัวแปรชนิด tuple ที่ใช้สำหรับเก็บ base class นะคะ ทีนี้ลองไปดูตัวอย่างวิธีการใช้นะคะ ฟังก์ชัน dict นะคะ ก็จะเก็บ namespace ของคลาสนะคะ ก็ขออนุญาตใช้คลาสเดิมเหมือนตอนที่ได้เรียนรู้วิธีการเขียน Python แบบ โอ โอ พี นะคะ แล้วก็จะใช้คลาส employee นะคะ เป็นคลาสเดิม แล้วก็เราก็มาเรียกใช้ฟังก์ชัน dict นะคะ เพื่อดูคุณสมบัติของ employee นะคะ ก็จะเห็นว่าฟังก์ชัน dict นะคะ ก็จะเก็บ namespace ของคลาสนะคะ ผลลัพธ์ก็จะมีดังนี้ ดังนี้นะคะ วิธีการเรียกใช้ ก็แค่ เข้าถึง คลาสนั้นด้วยเครื่องหมาย dot นะคะ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน built-in dict นะคะ dict ฟังก์ชันต่อไปนะคะก็คือฟังก์ชัน doc นะคะ ฟังก์ชัน doc ก็คือ document ก็คือคำอธิบาย class นั่นเอง ก็จะเห็นว่า ได้ผลลัพธ์มาเป็น example class with team method นะคะ ก็คือตัวนี้ ก็คือนำคำอธิบายของคลาสนะคะมาแสดง ก็คือเข้าถึง class employee แล้วก็ตามด้วยจุดนะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน built-in doc นะคะ doc แบบนี้นะคะ ต่อไปฟังก์ชัน name นะคะ ก็คือเรียกดูชื่อของ class นะคะ ก็ เข้าถึงเหมือนเดิม employee dot แล้วก็ฟังก์ชัน built-in name นะคะ ลองรันดูผลลัพธ์ก็คือ employee นะคะ จะเห็นว่ามีฟังก์ชันน้อยนะคะ ได้ผลลัพธ์มาแค่หนึ่งตัวในกรณีที่จะมีประโยชน์มากในกรณีที่เราเขียนหลายๆคลาสนะคะ เพื่อดูคุณสมบัติต่างๆ แล้วก็ มันยุ่งยากในการดูเราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน built-in ตัวนี้เพื่อเรียกดูได้นะคะ ต่อไปฟังก์ชันโมดูลนะคะ ก็คือ ฟังก์ชันที่เก็บชื่อของโมดูลนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เข้าถึง employee dot แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน built-in module นะคะ ก็จะเห็นว่าได้ main ออกมานะคะ และสุดท้ายก็คือฟังก์ชัน base นะคะ ที่เก็บ base ของ class เอาไว้แบบ tuple นะคะ เข้าถึงเหมือนเดิมนะคะ employee แล้วก็ตามด้วย dot แล้วก็ตามด้วย base นะคะ นี้ก็จะเก็บเป็น tuple นะคะ อันนี้ก็จะจบในเรื่องของคุณสมบัติของคลาสนะคะ แล้วก็การใช้ฟังก์ชัน built-in ต่างๆ เพื่อเรียกดูคุณสมบัติของคลาสนะคะ